สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์นะคะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆออกมาเดินค่ะ อากาศติดลบ 6 องศา จะพามามุมโปรดนะคะ พามาดูวันนี้มีแดด ไปดูกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เดินมาได้หน่อยนึงแล้วค่ะทุกคน จะเห็นว่าถนนเนี่ยเป็นสีขาวเลยนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ แต่อากาศติดลบ 6 องศา อยากออกมาเดินค่ะ เพราะว่ามันมีแดด และที่สำคัญเลยก็คือ มามุมโปรดของเมย์ค่ะ เป็นมุมที่เมย์ชอบมายืนมากๆเลยนะคะ ก็จะแพนภาพให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยเลยล่ะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะจำกันได้ไหมเอ่ย เมย์อยากจะบอกว่าภูเขาฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะตัดต่อคลิปเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆแบบเห็นเต็มๆอะคือมันสวยจริงๆค่ะ แล้วก็นี่เป็นรอบๆบริเวณนะคะ ถนนสีขาวค่ะทุกคน ถามว่าหิมะตกเยอะไหม ไม่เยอะนะคะ มันเพิ่งเริ่มต้น แต่ชอบมายืนดูมุมนี้มากๆเลยนะคะ คือมันสวยค่ะทุกคน มันนิ่งสงบเลยนะคะ วันนี้น้ำที่ทะเลนิ่งค่ะทุกคน บรรยากาศคือดี ชอบมายืนดูตรงนี้นะคะ เป็นครึ่งชั่วโมงเมย์ก็ยืนได้นะคะ เพราะว่ามันเงียบสงบค่ะ แล้วก็อยากจะเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดูด้วย เป็นความสวยงามจริงๆค่ะกับ 6 องศาวันนี้ พอเวลามันมีแดดก็อยากจะออกค่ะทุกคน เมย์ก็พยายามให้เพื่อนๆเห็นมุมกว้างๆนะคะ คือมองย้อนแสงอย่างเงี้ยคือมันแสบตานะคะ มันมีแสงแดดนิดหน่อยก็ลืมเอาแว่นตากันแดดมา จะบอกว่ามุมเนี้ยคือสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน แพนให้ดูช้าๆเห็นไหมคะ เป็นมุมโปรดของเมย์เห็นไหมว่าใส่ถุงมือวันนี้ติดลบนะคะ 6 องศาไม่ใส่ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แพนให้เห็นช้าๆ พยายามจะไม่ให้ภาพสั่นเลยค่ะทุกคน ไปดูกันต่อเลยค่ะ เสียงค่อนข้างจะดังหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นถนนเห็นไหม แต่ว่าเมย์จะซูมภาพนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นภูเขาใกล้ไปอีก เอาใกล้ที่แบบว่าประมาณกำลังสวยเลยเนาะ ดู สวยนะคะทุกคนดู ชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็หนาวค่ะทุกคน เมย์อยากให้หิมะมันตกนะคะ ถ้าเกิดมันตกอากาศมันจะอบอุ่นนะคะสำหรับเมย์นะคะ แต่ถ้าหิมะมันไม่ตกแบบเนี้ย เมย์รู้สึกว่ามันหนาวมากค่ะทุกคน บนยอดเขาเห็นไหมคะว่ามันมีแดดนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะคะ คือมุมตรงนี้เมย์ชอบมายืนมองมากๆเลยนะคะ มันสบายใจ โอ้แล้วดูโซนนี้ค่ะ โซนนี้คือสวยจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยเล่นๆเลยนะเนี่ย บรรยากาศคือดีงามมากๆค่ะ สวยค่ะทุกคน ชอบอะไรแบบนี้นะคะ บรรยากาศบ้านคน บ้านหลังสีเหลืองนี่คือจุดเด่นเลยนะคะ เพราะว่าสูงกว่าหลังอื่นๆของแถบนี้ค่ะทุกคน บรรยากาศคือดีดีค่ะทุกคน ต้องใช้คำว่าดีดีเลยนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งค่ะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ พามาดูอีกมุมหนึ่งค่ะทุกคน มุมนี้ก็จะเห็นภูเขานะคะ signature ของเมย์ก็จะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่สวยไหมล่ะคะทุกคน สวยมาก มีแดดนะคะบนยอดเขา เดินลงมาอีกหน่อยนึงก็จะเห็นนะคะ ไม่ได้เดินไกลมากนะคะทุกคน สวยเลยล่ะค่ะ ก็พยายามซูมเนาะไม่ให้รูปแตกค่ะทุกคน แล้วก็แพนกล้องมานะคะ พยายามจะแพนให้ช้าที่สุดเลยนะคะ ไม่อยากให้กล้องหรือว่าไม่อยากให้ภาพมันสั่นค่ะทุกคน เดินลงหน่อยก็ตรงนี้จะเป็นท่าเรือจะเห็นชัดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเห็นภูเขาชัดขึ้นด้วยค่ะทุกคน มุมนี้คือชอบมายืนมากๆเลยนะคะสำหรับเมย์เมย์ว่าสวยค่ะมองแล้วสบายใจ แต่ยืนนานๆไม่ไหวค่ะทุกคนมันหนาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะ เอาเท่าที่ซูมแล้วสวยเนาะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนกำลังสวยเลยแหละ ประมาณนี้เห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะทุกคนโอ้ยเป็นท่าเรือนะคะ สวยเสด็จเลยค่ะ ชอบอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยววันไหนจะเดินไปที่ท่าเรือนะคะ รอวันที่มันมีแดดให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยนึง บรรยากาศคือดีนะคะ ชอบมากคือเวลามีแดด สวยเนอะเส้นนี้ ชอบมามองถนนเส้นนี้ละค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้คือแบบเป็น signature เลยนะคะทุกคน <laughs> สวยจริงๆค่ะทุกคน ชอบแบบมองแล้วสบายใจก็อยากจะเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ อยู่ริมถนนเสียงดังหน่อยค่ะทุกคน บรรยากาศตามนี้เลยค่ะทุกคนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับ 6 องศาทางภาคเหนือที่ประเทศนอร์เวย์วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ